สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับผมติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับ พี่น้องเห็นตัวน้อยๆอยู่หันนะครับใครน้อเอาคือลูกญี่ปุ่นแท้ ฮะ สวัสดีครับจิโน่
สุสายังลูก
สุสาแล้ว
สุสาเร็ว
โอ
สองมือสอง้มือสองมือสุสา
ได้ชุดน่ารักจังวันนี้ นะครับ
สวัสดีครับ
ก็เราจะไปเที่ยวที่ไหนครับวันนี้ครับ
ไปเที่ยวอะไรนะอะไรกัน
ไป
น้องน้องจอก
น้องจอก
ครับ
ของโซนน้องจอกบอก
ครับใกล้ๆนี่แหละ
โอ้ใกล้ใกล้ๆน้องแหน่
ใกล้ๆหาไทยลาดนี่แหละ
<laughs> อ่าจีโน่ เออสุดตาหักแต่ว่า
พยายามไส้ครับวันนี้
พยายามใส่เหรอนี่เราสุดพยายามใส่
ใช่ ใช่สุดพยายามใส่
โอ้ ไปครับมื่อนี้อากาศครึมๆพยายามใส่แถว
พยายามตรง
พยายามต่งนะฮะไม่รู้ว่าจะพ่องูล็อกเสียกหรือ <laughs> งูปลานะฮะ เอาบรรยากาศครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่าไปเอา โอ้นะครับพระเอกวันนี้จะพยายามต่งนะฮะ ดูชุดยามต่งสิครับ
ยามชัย
โอ้โหยามชัย
คันว่าไส้มันก็
มันเนาะ
จับยามชัย
ต้องยามชัยนะ ไอ้ตื่นแต่เช้าเลยนะ ตื่นแต่เช้าเลย
เออ
ยังลูก ยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวแม่มา
แม่ไปเซเว่น
แม่แม่ไปเซเว่นเดี๋ยวแม่มา รออยู่กับพ่อ
ไปจากบัญชี มือมือมือหน่อยหน่อยมือหน่อยหน่อยมือหน่อยหน่อย เออ เอาไว้เถอะเบิ่งย่ำ YouTube มันกักกักไว้หลายปีบ่ครับ จีโน่ใหญ่เพิ่นเล่นดอก
ซื้ออะไร ซื้ออะไร เอาเดี๋ยวพ่อถอดให้แป๊บนึง
กันแขวพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับ มันอยู่โซนกึ่งกึ่งน้องจอก นี่ครับ นิมิตใหม่มาน้องจอก เป็นลูกศิษย์อาจารย์พิเศษนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ ที่บ้านตาตุ้ยกำลังสิไป
เรียนคีย์บอร์ดนำกันนี่แหละ พิณพิฆาตนำกันนี่แหละครับ โอ้ อ่าสวัสดีครับ ขออนุญาตทาน YouTube
อ๋อโอ้ยทรงกุทาเนาะ
ครับ
เพื่อให้บักลา
โอ้เฮ็ดเองมาพ่อนี่
เฮ็ดเอง
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เองแตะว่าของสีขายกันล่ะ
เออโอ้ย
แต่ยายฝ่ายมาเอา
มีหอดคีย์บอร์ดพร้อม
ฝ่ายเอามาไว้ตอนรับ
ว้ายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมโอ้ยก็เห็นจัง
อยากเย็น
วายครับวายเนี่ยเถอะโอ้ย
บ่
วายเป็นนั่งลง
บ่เสียดายเด้อมื้อนี้หวัดดีหวัดดี
นั่งวายครับวายเนี่ยเถอะ
มานี่เร็ว มานี่มานั่งเล่นหนูเนี่ย
โอ้
เอาเอาเชิญอาจารย์มานั่งตรงนี้ลูก
บรรยากาศบรรยากาศโอ้
มาจีโน่มาลูก
นั่งเทิงมันจังเย็น
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แถวนี้ผ่านไปอยู่
ทางไหนมากกับมากแล้ว
บ่ฮู้เนาะ
ห้ารุ่นเป็น
เห็นแล้วคือยิ้มแต่บัดนี้คือยิ้มคืออะไรเนี่ยฮะ บักลาน้อยคือยิ้มดีแท้นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนน่ะตาเพิ่น
ใครทำไมถึงหล่อจัง
ใช้ตาเพิ่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย
หล่อจัง
เพื่อนน่ะ ย่องรอเท่าใดเป็นเฮ็ดหน้าโอ้ยโอ
หล่อจัง
้
หล่อจัง
ยไป
หล่อจัง
เออไป
เมื่อคืนเบิ่งอยู่คลิปไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ว่ายังดึกๆยังหัน
ไป
มาดึกนั่นน่ะหนูนั่นน่ะ
โอ้พี่น้องบ้านนี้มีหอดบักแตงไหม
โอ้ยว่าหันมาคั่วบางหลายเด้อจะมาคั่วไป
บักแตงอะไรนะเขาเรียกอาจารย์พิเชษ
จริงครับ
แตงจริงเหรอพูดไทยแล้วเนี่ยแตงจริง
นอกนั้นปลอมหมดอันนี้
โอ้โหอันนี้จริงนะฮะ
แกงนั่นน่ะ
โอ้ย โอ้ยโคโลคิเลียอยู่อ่ะ
โอ้ยบางนึงหลายก็ดีผมเก็บทิ้งไว้เลย
บวชแนวกินตัวนี้ไหม
เก็บไปเบิดแล้ว
โอ้ยบักแตงจริงนะเนี่ย
ท่านไต้หวันมันแซ่บ
ท่านไต้หวันนี่พ่อ
มันจะเป็นซุยๆคือยังไอ้
หน่อย
มันเป็นซุยๆคือยังต้นคือยังไอ้ยังหันไอ้คือยังไอ้
โอ้นก
อืม
ขนมไอ้นั่น
เป็นฟุทุย
ถ้ารองเท้าแน่นไหม <coughs> การเช็ดรองเท้าผมมีสองตะปู
โอ้ยมีหอยบักทัว สิผ้าไปยังก่อนพยายามอะไรนะ
ยามชัยครับ
พยายามชัย
ครับผม
โอ้โหบักถั่ว
ป๊าดหอยไหม
ถั่วเงาฮะ
เบิ่งตั้งแต่นั่นมันเป็นน่ะ
มาลอยเหรอ
ร้อยครับร้อย
โอ้โห นี่มีหอด บักแตงไปเก็บ พยายามใส่ก่อนพี่น้องมานี่มา โอ้บรรยากาศจิโน่ พยายามชัยไหม ระวังเหยียบตะปูนะลูก
เนี่ยเนี่ยหนูตัวเล็กเนี่ย
ก่อสร้างอยู่ลูก มันจะถูกลวดเด้ พ่อคน เดินหาพ่อคน โอ้
อะไร
ระวังจะเหยียบตะปู
โอ้โหเครื่องบิน
อุ้ยบ้านนอกจังไปทวงเครื่องบิน
เครื่องบิน
อุ้ยบ้านนอกจังทวงเครื่องบิน
เครื่องบินเครื่องบินไปไหน
ฮะอะไรนะ
ไปไหน
เครื่องบินไปไหนลูก
เอ้ยวินจะบินผ่านในบ้านไปรับเอ้
โอ ย
นู่นนู่น
โอ้โอ้นั่นน่ะลูก
เอ้ยพูดล่ะ
อันบักใจเลยน่ะเห็นไหม จีโน่ โอ
อันนั้นแม่ยายกล้วยซื้อเอาไป้ ของว่าที่เรียกของไหน
เห็นเครื่องบินด้วยโอ้
มาต่อตรง
เข้าเมฆเลยเนี่ยเห็นมอเนี่ย ไป
ไปที่หลัง
มันเนาะไป นี่คีย์บอร์ดพยายามใช่ เอา
โอ้ยแน่นอนแท้เนาะ
ว้า บรรยากาศ
ตะกี้มาน้ำไหลลวงแห้งเสียได้บ้านนี้
โอ้นี่บ่
โอ้ยใส่
น้ำน้ำไหลลวงแห้ง
ใส่หน่อย โอ้นี่
ฮะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนอนนั่นสั่นลอง
โอ้ย
ใส่
เอาขึ้นมามึงก็ดู
เอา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 
โอ้ เฮ็ดเป็นไม้ตาตาตา
ปลาบ่ผลมันหากิน
บ่ไหลเด้อ อืม
เอาเอาพี่น้องครับ
อืม
มึงมึงทำเรียมันก่อน
อืม
นี่นี่นี่แหละใส่
นี่ตะบอกหอยกะ
ในรอบหลายปีได้นี่บ่ได้บรรยากาศแนวนี้
พยายามใส่สิทีสิ
ครับ มึงมึงพี่น้องครับ
ได้บักหอยจะได้ปลาบ่ได้หยังบ่
แต่บอกหอย
อืม
บอกหอยผลละคือบอกหอยผลละหลาย
บักหอยละลาย
หอยขั้นนี่แห้งไรเห็น
บอกว่าขั้นเลยบอกหอยหน่อย
โอ้หอยหน้าตัวนี้
ไปหน้า
ว้ายบ่เก็บหอยหน้าไปกินกับตำฮุงที่บ้านมาแล้วมานี่
โอ้ย
ได้ยินเสียงบ่เนาะบ้านไปเด้อพ่อเด้อ
ปลามีแต่บอกหอย
ฮะ
มีแต่มะรอย
โอ้ยบักหอยก็เอา
อะไรมะรอย
โอ้เอาบักหอย ปาด
ปลามันมันมันมาบ่ไหลฝนตกแห้งๆจังน้ำไหล
บ่เป็นหยังเอาบักหอยนี่ล่ะพ่อ สุดยอดสุดยอด
โอ้มันจะปู
โอ้ยปูก็บักหอยอ่ะ
โอ้ยปูก็ได้ตัวนี้โอ้ปู
เฮ้
แต่เอาไปบางยามพุ่นตั้งหลายพุ่นหมองโป้งหนึงหั่น
ย โอ้โอ้ปลาเค็งน้อยปลาเค็งน้อย
นั่นนั่น
ปลาเชงเหรอ
ปลาเค็ง อืมบักหอยเน่านะมันมีหน่วยเน่าอยู่นะ
มันใส่ตรงว่านี่
อืม
แต่เบิ่งไปเบิ่งกันก็เด้อมองกันไหมไอ้กล้วย
นั่นบ่
มันต้องฝนตกจังหน่อยเนาะ
ฝนตกน้ำไหลสิมันได้ปลานั่นหลาย้
โอ เอา คักคักคัก โอ้ยนกนี่หลายเป็นยังไงนี่
โอ้ยนก นกหลายครับ
พูดนะว่าตะเว่าบินมาแล้วพุ่น
ขึ้นได้บ่
อ๋อโอ้ปลามันเน่า
โอ
ตัวมันเอาป้ลานี่
ปลามันเน่า ปลาน้อย
ปลาคือบักหอย
ปลา
ปลาปลาหอยมันเอา
ปูมันกินปลาปลา
เด้อ
ปูมันกัดกินปลา
มีอย่างนั้นพ่อ
เมียหนึ่งคนมองตอนเขายังเล็กเลยต้องคน
เออไป เอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
อันนี้มองปลาเฮ็ดนั่นเด้อนี่
เห็ดเห็ดตับเต่าบ่
เฮ็ดยังก่อนเฮ็ดตับเต่า
นี่นี่นี่เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
เห็ดเพิ่งเออแม่นแม่นนั่นน่ะนั่นนั่น
เฮ็ดตับเต่าเนี่ยนะเฮ็ดแล้วมันกำลังขึ้น
โอ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
้
เฮ็ดตับเต่ากำลังขึ้น
อืม
มันได้แดดแล้ว
เนี่ย
แม่นอีกสองชั่วโมงก็ใหญ่นี่
พ่อได้แกงเลยนี่ แม่นอยู่ไงไว้ดิ
ธรรมดามันหลายครับ
โอ
นี่ขึ้นแล้วนี่
้หาดีๆบ่เนี่ยเลยนี่
เอ้ย มันเป็นเป็นสี่หากิโลพุ่นล่ะแต่ละมื้อลางเทื่อ
นั่นนั่น
ต้นเสาที่นี่แล้วเป็นเห็ดปลา
มันสิขึ้นอยู่นอนี่แหละ
อืม
มันมีเสือด้วยเนาะ
อยู่หม้องนี้เลยผมสิไปคนมาเหยียบ
นี่แหละเนาะ
อืม
ให้ให้บ่ให้รถมาเหยียบ
อืม เดี๋ยว สองสามมื้อ
ให้กล้วยยามมันก็เด้อ
มันบ่มีหยังดอกหันไปลองเบิ่ง
เอาไปดึงขึ้นมาสิล่ะ
เฮ้ยเอาบรรยากาศที่ดอก
เอ้ยหนูว่ามึงเห็ดขึ้นน่ะ นั่นเอาเห็ดเว้ย
หาเห็ดพี่น้องหาเห็ด
ตับเต่า
เห็ดตับเต่า
มาเท่าไหร่ครับ
อุ้ยนกพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ ดูนกดูนก โอ้นี่ดิ น้ำไหลอ่ะ
ไหนมันฝนตกเข้าตกแล้ว ปลาหลายครับเดี๋ยวปลาลูกคอกเต็มอยู่
โอ้มันก็หลายอยู่เด้ล่ะปลา
ได้หลายแล้วมันได้หลายอยู่ย่ำนั่นก็ได้หลายครับอยู่
ลงมายามใส่ไม่ทุ่น
ไอ้ทุนยามใส่หัน
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
อาจารย์ไฟไฟมาเยี่ยมมายาม
เออ
ได้เห็นเพิ่น
มาเบิ่งบรรยากาศ
โอ้ยน่ะมันหลักกินหมดแล้วเนี่ยไม่ใช่อ่ะ
เออ
โอ้ยนี่ก็หลายอยู่
เอาบักหอยก็เอาดอก
ยามหลายแม่นโอ้ยบักหอยด้วย
บักหอยละแนวมักอะนะ
อ่าพะนี่กล้วยหอยหอยบ่เราหอยซื้อเนาะ
โอ้ย
บอกหอยต้มแซ่บดีได้บอกหอยนะ
แล้วใส่ได้อยู่
เออบักหอยหน้าตับบักฮง
นั่นน่ะ นี่อีก นี่แหละบักหอยปลาคงนึงตัวนั้น
มีมีมีหน่วยใหญ่อยู่
บ่แม่นลุงตุ้ยเอามาใส่ไว้บ่
โอ้ยแม่นนั่น
นี่กล้วยมาใส่ไว้
ต้องอันยกยกขวนมาเลยพ่อใหญ่
นี่เดียว เออบักหอยเอาบักหอยบ่
ตัวขวดที่ไหน
ยกขวน พุ่นน่ะไม่ไม่ทำไมบักไงหมดตัว
อืม
เอ้ยบ่อยากลงน้ำ
โอ้มือมือก่อนนี่ยังได้หลายมือก่อนนี่
เป็นบักหอยซันลี่หรือบักหอยหน้า
มันแก่บ่เอาดอกผมมัดได้หลายแค่หยัง บักหอย
เอาเอาเอาบักหอย
บักหอยยังไงนะ หอยเชอรี่บ่
หอยปังบ่
หอยเชอรี่บ่
ปวดหน่วยไงปวดอ่ะ
เชอรี่เชอรี่
ปลากำลังกำลังพุ่มกันอยู่
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิอันนี้ เอาว่าไงยกขวนมันเขาหน้า
เอาบักหอยหน่อยพี่น้อง
อันนี้พูดเนาะ
เดี๋ยวต้องปีนขวด
โอ้กัน
ธรรมดาธรรมดามันหลาย
กัดฝนตกเนาะ แต่แม่นฝนตก
โอ้ยมันได้
เร่งๆนี่
เออพุ่นน่ะ
หลายครับ
หลายอยู่ดินี่แม่ห้อย
โอ้ยฝนบักหอยอ่ะ
หลายอยู่ นี่กู
โอ้ยคุ้มแล้วล่ะ จักเพิ่นสิให้บ่ให้ติ ว่าออกไหม
เออก็กินกินให้หมด
จักเพิ่นสิให้บ่ให้คุ้มแล้วล่ะเพิ่นว่า
กินกินให้หมดที่ละมื้อนี่
เอาอันนี้เขาลงหลายแต่ว่าไงทุน
เว้าอีหยังบ่ บ่คิดเห็นผู้เพิ่นใส่ไว้เลย
โอ
ยังได้
้
ไปคุ้ม
หลายกว่ามื้อนั้นอยู่
ย
แล้ว
เอาเลยบัดนี้
เอาเร็ว
กินได้บ่หมดดอก
บักหอยแล้วจะบ่แล่นหนี พูดอ่ะ เฮ้ย
แต่ว่าคันคันสิเอาจระเข้ก็สิเอามาให้สนอกหลายอยู่ในป่านี่
<laughs> จระเข้บ่จระเข้น้อยแม่นบ่
จระเข้น้อย
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยนี่เป็นถนนเป็นสร้อยนี่
อ๋
yes
กินได้อยู่ด้วยเนาะ
อ
เดี๋ยวกินน้ำตำหุ้ง
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ สุดยอดแล้ว
กินธรรมชาติบ่เป็นที่มา
เนี่ย เออ
กินแบบธรรมชาติ
อัน
พูดอ่ะได้หลายเติบ
แต่ว่าที่จริงต้อง
ครับไปดูอุ้ย
กินกับส้มตำนี่เนาะ
เว้ยเนี่ย
มื้อแรกเดี๋ยวที่ฝีมือส้มตำนี่นี่
คัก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 ได้อีปูครับ
เอ้อุ้ย
เฮ้ย
หนู <coughs> เนี่ยเห็นไหมไอ้ปูไอ้ปูไอ้
อ่ะ เห็นอีปูไหม
แสดงว่าของลุงตุ้ยบ่ได้แม่นบ่นี่
ปูอยู่นั่นไอ้ปู
คือบ่อ่อนเบิด
เนี่ย
ปูไอ้ปูไอ้ปูหนีบมือ
เอาละ ปู นี่
ไอ้ปูหนีบมือ
ปู เห็นไหมเห็นปูไหม
นะ นั่นเฮ้
เฮ้ยจับไม่ได้นะ
ย ไม่จับไม่ได้หรอกนั่น
เห็นธรรมชาติไหมเนี่ย โน่โน่
ที่โน่นนะโอ้
ปู
ย
ปูกับหอย
ปูกับหอย
ไหนหอย
ปูน้อย
พี่โน่รู้หอยไหมอันไหนหอยอันไหนปู
นี่นี่ปูน้อย เป็นเพื่อนกิโน่นั่นเนี่ยเพื่อนกิโน่
ฮะ อ่าอันนี้ปู
ปูปูปูหนูจับไม่ได้นะมันหนีบหนีบจั่วจับจับเลย
จับไม่ได้ลูก จับไม่ได้หนีบหนีบมือน้อยแล้ว
ใส่ละลาย
เออปูใหญ่ๆก็มีอุ้ยปลาเข็งก็ในปล่อยป่ะเนี่ย
อือ อืม ไปรถ
ตัวน้อย
จะหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวปลา
เนี่ย พี่น้องผลงานเห็นบ่เห็นว่า ขนาดพัดไปหาได้นี่พี่น้อง
ว่าคันตั้งใจงมมีดีนี่เลย
ตั้งใจงมนี่เว้ย
จักสองถุงปุ๋ยนี่แหละ
ตัวนั้นเนี่ยมากกว่า
คือบ่แม่นทั้งเบิดมันเป็นอยู่ผีเบิด
ไม่ แหวน
ตั้งใจหา
นี่ท่านบ่ขั้นขั้นไรไปน้ำคลองผู้คลอง
ขอบคันแท้บ่พ่อ
แม่น ไม่ไงจอยแล้ว
ที่มีเลยเนาะ
โอ้ยเบื่อบ่อยาก
ว่างานไม่จอยสิทำทามาน้ำอยู่เด้
ป้าเขียนไป
ฮะ
แต่ว่าเบรกไว้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้
หาลูก
เราว่า
ย
ก่อน
มันสิได้ฉีดยา
เนี่ย
โอ้
เออ ให้เราจากสองอาทิตย์ก่อนยังสิเอิ้นมาเป็นโม
มาเอาแล้วมาหาอีปูหั่นเนี่ยหาหาบอกหอย
เอ้ยเรา ห้ามแล้วแล้วว่าอุ้ยบักหอยได้นี่บักหอยได้นี่ย้อนเด้
แม่นนี่เลิกคว้างออกนี่ออก
อย่างไปนี่
แต่ว่าบักหอย
เขาเอาไอ้
บักหอยเนี่ยเออ
หลายแถวนี่บักหอยหลาย
บักหอยบักเขียวไรแต่แบบนี้
หาได้มันได้ป่ะนี่ ขอบคันแท้นี่บ่
เขาเอา
เลาะขั้นแท้หลายก็อย่างเดียวนะ
ก็เป็นน้ำคลองน้ำ
ผ้าเขียวเนี่ยล็อก
ยามมื้อเว้นมันอยู่ในน้ำหรือมันขึ้นข้าง
หลังส่วนมากมันก่ออยู่น้ำเอ่อนั่นไม้เนาะขอนไม้
งมเลย งมเอาเลยลงงมเลย
เนาะ
ลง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 
งุ่มแท้ละอ้ายนี่
อ่าปิงปิงนี่ปิงนี่ปิง
ฮะ
จริงว่ะ
ปิง
ปิงนี่บ่
นี่
โอ้ย
จริงตัวเอง
เฮ้ยผู้ใหญ่ตัวเห็นก่อน
ก็ได้รุ่นเนาะ
โอ้
หมู่ไหม
เอาเฮ็ดจังไดบ่ทัน
ว่าเอาแก้วไปตักน้ำจิ้มไฟ
โอ้ปิงนี่ปิงแม่นบ่โอ้คันมีก็บ่ลงแล้ว
มีมีมี เอาแตะสอนเอาสอนมาบ่บ่อยาก
ดี ดีนะที่บอก
บ่มีดอกผู้ใหญ่เราเว้าว่าบ่ให้อยากคนอื่นมาหากินนั่น
<laughs> คันว่าปิงเนี่ยบ่อยากสู้เลย
มายำกันแต่หน้าบัดนี้
โอ้ยสุดยอด เฮ้ยนะ
ครับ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 
พี่น้องเอ้ยมาเด้อบรรยากาศคักคักคักพี่น้อง
เจียว
เอาเอานี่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 
พริกบีพก
เนื้อ เนื้อมาจากลุงจอย
ตั้งนี่
จอยก้อยขม
จะเอาขึ้นเหรอ
เอาไว้อยังทนนั่งลง
สุดยอด
ไม่นั่งไม่นั่ง
อุ้ยลูกทุ่งแท้มา
พี่คนให้
โอ้อันนี้
ได้แล้วมั้ย
สุดยอดเลยนะเนี่ยนะ บรรยากาศด้วยนะเนี่ย
ลวกโดนมันสีเหี่ยวเลย
นะฮะ
โอ้หนูมัน
หอยอ่ะ
โอ
หอยมันตัวให้ญ่
ตัวใหญ่เนาะ
ยเพิ่งหมดหอย
มันตัวใหญ่เนาะอ้วนด้วยนะ
อันนี้อันนี้ใส่เกลือแล้วบ่
เออ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่เกลือแล้วค่ะได้แล้วมั่งอ้าแล้วค่ะ
สุกๆรอด
อ่าแล้วนี่
อ้าแล้วได้แล้ว
เนี่ยแนวมักนะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
ครับ
ต้มบักหอยหน้าพี่น้องเอ้ย
เอาเอาไอ้นั่นมาเลยยังไง
เอาไปไหน
สุกๆไปรด
แล้ว
บ่แม่นไอ้ไปหากิน
ไปไหนลูกโอ้ยซุนรถ
อันนั้นกับแยก ฝ่ายตะกี้แม่ยังกับบ่ยังไง
นี่นี่ลูกนั่งนั่งตรงนี้
ใช่
ที่ที่แตกที่แตกตับไม่เอ็ดก็
นั่ง
โอ้ย
เอ่อไออีท
โป่งล่าง ไอ้อี
ครับ
เห็นแต่เอาแป้งไปโปะหัวไปไปไปคุยกันโยโยโยโดแต่บ่
เอาเอาอันนี้มาลองเบิ่งกันเบิ่งบักพร้าว
เออโอ้โอ้โอ้
มามามาเข้า
โอ้ย
มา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 
น้ำตาลตะกล้วยมีไหม
เฮ้ย
น้ำตาลสิมีบ่ผมว่าในห้อง
ผม
เฮ้ยน้ำเนี่ยสัตว์
มันก็
ไอ้
จะบรรยากาศมามาจุส จุส
บ่มีดอกเก้น้ำตาล
ว่าแล้วว่าจะเอาน้ำตาลมา
ผมว่า
นี่บ่
ไม่มีน้ำตาล
อืมแล้ว
อย่าง
น้ำตาล
เอาบ่ล่ะท่านเอาเดี๋ยวผมเอามาให้อยู่ที่
เอา
มีมีมี
บ้าน นี่
ลุงป้าอยู่โน่นนั่งกินข้าวให้ลุงป้ากินข้าวก่อนโน่น
ปลานี่บักพร้าวคักๆเด้อ
มามาหยิบกันครับ
อืม ข้าวมันมันบ่ฮะ
มะพร้าวนี่คือยัง
พร้าวคักๆเลยนั่น พร้าวมันคือมารถนี่น้ำเกียงแท้บักพร้าว
เอาเอายกยก
ติ้วก็มีนะติ้วนะ
เออ
สุดยอดบรรยากาศ
ใส่ได้บ่
เอาพักไปแม่สวนพักแม่สวนพักแม่
อืมบรรยากาศบ้านเฮา
เออนี่แหละจังซี่ล่ะ
คือพอตะกี้เราแต่งงานนั่น ยามมื้อคืนนั่นเปิด
เออ
ไป
เพลงนั่น
ไปไปทติสายันสายาก็ไป
เดือนเพ็ญไหม ปัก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 สิ
เอาพักไปตางกลางวงแม่ บักพริกไว้ผมเก็บมาให้ย่างดีด้วย
เนี่ยบรรยากาศ
น้ำพริกกันนะ
สารหัวละผ้าสารเนี่ย
อืมมาเด้อพี่น้องเอ้ย คักคักคัก
แม่นอยู่แม่นอยู่อาจารย์น้องแม่
เอา
มะพร้าวแม่นอยู่
ก่อนต่อให้ก่อนรถ
มาแม่มาแม่มาแม่
ก็
ครับพี่น้องครับอดบ่ไหวแล้วครับจานพิเศษ
ขอจะมาเลยนะครับ
เอายังครับ
ตายกถาดขึ้นก่อนถาดรั่ว
อุเนื้อ
แต่กิริวพันพัน้เนื้อ
โอ ยบรรยากาศ
ถาดรั่ว
อ๋อ
ครับ
ผมว่า
ไม่เป็นไร
มื้อนี้
ผมจะเอา
ไม่เป็นไร
โอ้อันนี้กับหัวเนี่ยหน่อยนึง
บ่เบียนดอกมันหัวพอดีละ
เอ้ยเหลือตนผู้บ่มาเด้เนาะ
อืม
เหลือตนผู้กิน
รั่วใช่ไหมครับ
รั่วจ้ะ
เนื้อดิบบ่เป็นได้บัดนี้
โอ้ใส่น้ำปลาใช่ไหม
นั่นเห็นบ่
จะเกือบอยู่
เออเอาเอา
โอ้ยบ่ผิดขวดผิดขวดตลอดบ่ได้ดอก
จัดได้ละ คุณน่ะ เอาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้บรรยากาศครับ
ไป จานมีไหมคะ
จานฝั่งโน้นไง
เอ
หมด้แล้วไม่เป็นไร
ไม่
ยก้อยก้อย
มาหันเอาก้อย
ถ้วยนี่แหละ
ก้อย
ก็มีตำบักหุ่งก็มีบาดนี่
นี่ละอันเจ้าเฮ็ดบ่เอาเราเจ้าเอาหยังให้แต่มื้อเช้านี่
ก้อยตำบักหุ่ง
อืม ถ้วยก็ได้ไม่ยากขอโอ้ยปลาร้าตอนปลา
หอย ดักแด้
ก้อย
ดองนะคะปลาร้าตอนมา
เฮ้ย ความสุข
มาอาจารย์ปล่อยไปมาจะไม่แจ้งให้เด้
เออคักคักคักความสุขความสุข
มีไก่เป็นตัวด้วยนะน่ะ
หั่นใกล้สิ
โอ้ยขอบคุณหลายๆบัดเนี่ยมีพี่มีน้องอยู่พี่แล้วบัดเนี่ย
ไก่ตีนปลา
แต่ว่ามันบ่อันนั้นปานใดก็
อืม
เอาอัน
เอ้อันนี้มาน้ำคนเจ้าเจ้าไอ้เนี่ย